สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน ที่กำลังรับชมคลิปผมในขณะนี้นะครับ MR.PON คนเขื่องเมืองอุบลขอรายงานตัวครับผม มื้อนี้ผมได้มีโอกาส ไปเฮ็ดธุระปะปังนะครับ นอกเมือง ต่างเมืองครับ บ่แม่นนอกเมือง ตอนนี้กำลังเดินทางกลับจากเสร็จธุระแล้วครับ ผมก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายคลิปจากบรรยากาศตอนกลางคืนค่ำคืนครับ ในเมืองเมืองนี้มาให้เบิ่งครับผม ถนนเส้นนี้นะครับ ถนนเป็นถนนย่านธุรกิจครับผม ถ้าช่วงกลางเว็นเด้อครับ สิวุ่นวาย สิรถติดที่จิปาถะแหละครับ รถบ่ได้โล่งแบบนี้เด้ เพราะว่ามันเป็นย่านธุรกิจอีหลี ถนนเส้นนี้นะ เป็นถนนหมายเลข 58 ที่รู้จักกันดีก็คือ ถนนกอล์ฟโรดครับผม ถนนเส้นนี้สองฟากฝั่งเด้อครับ สิเต็มไปด้วยศูนย์ขายรถครับผม ว่าง่ายก็คือพวกดีลเลอร์รถยนต์นี่แหละครับ มีทั้งรถญี่ปุ่น รถยุโรป ทุกแบรนด์ ทุกยี่ห้อแหละครับ อยู่สองฟากฝั่งทาง ยาวเป็น 2-3 ไมล์พู้นล่ะครับ หรือประมาณ 3-4 กิโล เรียงเป็นแถว ช่วงกลางเว็นก็เต็มไปด้วยรถราล่ะครับ อีกอย่างก็คือ เมื่อมันมี เป็นย่านธุรกิจแบบนี้นะครับ ทุก business ล่ะครับ อยู่นี่รวมกันหมดสองฝั่งทาง มีฮอด shopping mall outlet mall ห้างสรรพสินค้า ร้านค้า ร้านอาหารดังๆ เต็มไปหมดนะครับ ถ้าเป็นช่วงกลางเว็นนี่จะวุ่นวายแฮง ผมก็เข้ามาเรื่อยๆล่ะครับ แต่ตอนนี้มันเป็นกลางคืน ก็ประมาณ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่า โล่งๆ แหน่ ถ้าเป็นช่วงวันหยุดหรือฮอลิเดย์นี่ โอ้โห ยิ่งมอลล์ ยิ่งห้างสรรพสินค้า มี Black Friday พวกนี้ ส่วนร้านอาหารไทย ร้านอาหารหยังนี่ ถนนเส้นนี้มีอยู่สองสามร้านครับผม ผมมาอเมริกาใหม่ๆ ก็ได้มีโอกาสมานั่งกิน คิดฮอดอาหารไทยสมัยนั้นครับผม ก็เป็นร้านเก่าแก่อยู่สองสามร้านครับ ก็ยังอยู่อยู่ครับ ผมก็ผ่านไปผ่านมาอยู่ ก็คนส่วนใหญ่นะครับ คนอยู่อาศัยในเมืองนี้หรือละแวกนี้นะ ที่ผมเห็นนะ สิเป็นคนที่มีฐานะแหน่จักหน่อย แล้วก็มันเป็นย่านธุรกิจเนาะ ค่าครองชีพมันอาจสิสูงๆ นิดๆ ครับผม ก็คนส่วนใหญ่ก็เป็นคนทั่วๆ ไปนี่แหละครับ เป็นคนร้อยพ่อพันแม่มาจากทั่วโลก แล้วก็มาลงนี่แหละครับ เป็นมีทั้งยุโรป มีทั้ง ที่เห็นก็มีพวกอินเดีย ฟิลิปปินส์ เกาหลี แล้วก็ยุโรปแหน่ มาทั่วๆ ไปลงแถวๆ นี้นะ ถ้าบ้านพักแถวนี้ บ้านเพื่อนผม บ้านหมู่ผมก็มีนะแถวนี้ เพื่อนที่ทำงานนำกันก็พักอยู่แถวนี้แหละ มันก็แล้วแต่เลือก อยู่ในกลางเมืองนิดๆ อาจสิวุ่นวาย อาจสิใช้เวลา แต่มันก็ต้องขับรถไปทำงานนอกเมืองคือผมเด้ เพราะว่านอกเมืองมันมีย่านโรงงานอุตสาหกรรม พูดง่ายๆ เขาจะไปตั้งอยู่นอกเมืองพุ้น อย่างแต่แถวๆ ที่ผมพักผมอยู่นะ คนในเมืองนี่ก็ส่วนมากบางคนก็ไปพุ้นนะ หมู่ผม เพื่อนผมที่ทำงานก็ไปทำงานนำผม มันก็ต้องใช้เวลาขับไปมื้อหนึ่ง ไปกลับก็ ไปก็ 40 นาที 50 นาที กลับมามันก็ ไปกลับแล้วครับ มื้อหนึ่งก็คิดเอาเอง ถ้าถนนโล่งๆ อากาศแบบนี้มันก็โอเคอยู่ พอเดินทางอยู่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดหิมะอิหยังจั่งซี้นะครับ เปลี่ยนฤดูกาลนะครับ อีกเดือนหนึ่งเนี่ยนะ เข้าวินเทอร์แล้วก็หิมะลงแล้วมันก็ต้องเดินทาง ก่อนเวลานะครับ ใช้เวลาเป็นชั่วโมง ชั่วโมงกว่าพู้นล่ะครับ กว่าสิไปถึงที่ทำงานนำกันนะ ครับ ทุกคนก็ต้องดิ้นรนกันไปล่ะครับ ว่าบ่เป็น เลือกสไตล์การใช้ชีวิตของแต่ละคน แต่ละครอบครัวครับผม เลือกอยู่ เลือกความสะดวกของตัวเองนะครับ ให้เหมาะให้สม อยู่อเมริกาครับ เป็นทางเลือก มีหลายทางเลือกให้แต่ละคนครับผม ถ้าพูดถึงความปลอดภัย เรื่องเซฟตี้ เรื่องอันนี้พวกนี้นะ อยู่อเมริกา หรือว่าเมืองนี้ หรือว่าแถวๆ เมืองผมอยู่นี่ ถือว่าเป็นเมืองที่สงบครับผม เงียบสงบ บ่ค่อยมีเรื่องราวที่น่าตกใจ น่าตื่นเต้นอิหยัง มันเป็นเมืองที่สงบสงบครับผม บ่คืออยู่ในดาวน์ทาวน์ ในเมืองชิคาโก อันนั้นมันเป็นวิถีคนเมือง มันอันตรายครับผม เว้าง่ายก็อันตรายแหละครับ ก็เป็นโซนของมันนะ มันก็มีโซน มีโซนที่ว่าต้องระวังตัว มีโซนที่ว่าปลอดภัย คนที่ไปใช้ชีวิตข้างในอะก็ต้องรู้ครับผม ต้องรู้โซน ต้องรู้ทางหนีทีไล่ ต้องรู้ทางเลือกนะครับ ว่าจะอยู่จุดใดจั่งซี้นะ การเดินทางแบบใด การใช้ชีวิตอยู่อเมริกาโดยทั่วไปแล้ว ผมว่าเป็นการใช้ชีวิตที่สบายๆ ครับผม แต่มันต้องอยู่บนพื้นฐานที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็อยู่บนพื้นฐานที่มีความรับผิดชอบพอสมควร มันจั่งสิเฮ็ดให้ชีวิตราบรื่นนะครับ อย่างน้อยๆ ก็ต้องปฏิบัติตามกฎตามระเบียบกฎหมายบ้านเมืองเพิ่นนะครับนะ ถ้าอยากอยู่แบบสบายๆ มาด้วยความถูกต้อง บ่ได้ยากครับ อยู่อเมริกาใช้ชีวิตสบายๆ บ่ได้ลำบาก พูดง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆ ชาวยูทูบทั้งหลายที่ได้รับชมคลิปนี้อยู่ก็สามารถแนะนำแสดงความคิดเห็นมาได้เด้อครับเด้อ ถ้าได้เบิ่งในคลิปนี้แล้ว เพื่ออาจจะมีความแตกต่างทางความคิดเห็นเฮา แชร์ความ แชร์เรื่องต่างๆ ประสบการณ์ที่เคยพ้อ แต่ละเมืองแต่ละรัฐมันบ่คือกันครับผม ก็เลยบ่สามารถการันตีได้ว่ามันแม่น มันถูกต้องจั่งใดจั่งซี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณแฟนๆ ชาวยูทูบทั้งหลายเด้อครับเด้อ ที่รับชมคลิปผม ชมบรรยากาศค่ำๆ คืนๆ บรรยากาศข้างทางไปเด้อครับเนาะ แล้วก็ฟังบางเรื่องบางราว เพื่อวันข้างหน้า อนาคตข้างหน้าบ่มีไผฮู้ครับ ท่านเองหรือว่ามีลูกมีหลานอาจสิได้มาเรียนต่ออยู่ต่างบ้านต่างเมืองประเทศอเมริกาจั่งซี้ มันเบิ่งเป็นแนวทาง ฟังเป็นแนวทางไว้ครับผม เพื่อมีประโยชน์ บ่มีหยังดอก คือมันสิได้วางแผนแต่เนิ่นๆ นะครับ บ่มีหยังหลาย ส่วนไผสิไปสิมาแนวใดนั้น ในรูปแบบใด อันนั้นเป็นเรื่องของหลักวิชาการ หรือว่าใช้ มีหลายอย่างครับผม มีเงื่อนไขหลายๆ อย่าง อันนี้เอาไว้เป็นผู้ที่เพิ่นช่ำชอง หรือว่าเพิ่นสามารถวิเคราะห์แนะนำที่ถูกต้อง หรือว่ามีเอกสารข้อมูลอิหยังที่ยืนยันได้ จั่งว่ากันไป มันก็มีหลายช่องทางครับผม หลายยูทูบเบอร์ที่เพิ่นเฮ็ดเรื่องพวกนี้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ เอาไว้คลิปหน้า โอกาสหน้า เดี๋ยวจั่งสิมาหาถ่ายบรรยากาศดีๆ ผมก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ สำหรับแฟนชาวยูทูบที่ได้รับชม แล้วก็ติดตาม ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับเด้อ เอาไว้คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ